โอเคครับผมวันนี้ผมจะมาสอน แตกสอนลง mod skin ครับผม ก่อนอื่นเนี่ยเรามีแอป แซด เอ ก่อนนะให้เราเข้าไปที่ อะไรวะ Play Store นะผม นี่นะผม ให้เรากดเข้าไปแล้ว พอเรากดเข้าไปปุ๊บเรากดค้นหา ค้นหาพิมพ์ไปเลยนะว่า แซด เอ ครับ นี่ครับแล้วให้เราก็กด ติดตั้งมาเลยนะผม กดดาวน์โหลดดิ กดดาวน์โหลดมาเลยนะผม ต่อไปที่แอปเราจะมีเออมีแอปนี้ก่อนแล้วโอเค แล้วก็มีไอไอแซไอไม่ใช่ ไอ จี ที เอ ให้เราพิมพ์มาแล้ว เข้าให้เขาให้เราเข้า Play Store มาแล้วเราเขียน จี ที เอ จี ที เอ แล้วก็รอนะ แล้วเราจะขึ้นแล้วเรากดดาวน์โหลดแล้ว อันนี้นะเราดาวน์โหลดมาเลยนะ นี่นี่ ครับพอเสร็จแล้วนะผม เราต้องมีแอปหนึ่ง แอปนี้เออไม่ใช่แอปนี้เราต้องมีนะผม ออกมาแล้วโอเค แอปนี้เราต้องมีนะ ที เอ็กซ์ ดี เอ็น เอ นะครับ ให้เราเข้าไปในที่ เราเข้าไปที่ ทำให้เราเข้าไปที่อะไรนะ แล้วเรา กดพิมพ์เข้าใน YouTube แล้วพิมพ์ว่าแจก ที เอ็กซ์ ดี เลยนะผม เนี่ยจะขึ้นมา ที เอ็กซ์ ดี ที เอ็กซ์ ดี ล่าสุดอะไรเงี้ย ขึ้นเองครับ พอเราเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับให้เรากดสตรีแล้วเราเราหาสิ่ง โอเคเดี๋ยวหา ใน YouTube มาลองแล้วกัน นี่คือเท่ ลองสกินละกันนะสกิน เอาเป็นสกิน นี่ละกันครับผม เอาคนมาหมด โอเคครับมาแล้วครับ โอเคกด
พวกมึงตามกูไม่ทันเพราะตอนนี้พวกกู flex พวกกู move on you know way ตั้งแต่เด็กคนที่ชอบดูตูดกูไม่สน what you say แม่งแม่งแม่งกันอยู่ทุกวันได้ on the way ไม่มีพ่อแม่มาให้กู feel
เอะเอะอะอะอุอุอุเอะเอะเอะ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 อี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 เลยครับ เพลงที่ว่ามันจะได้ครับ เด่นโนเด่นโนเด่นซาราเก่งรอเด็กรอเด็กนะครับผม รอเด็กรอเด็กนะครับผม โอเคแล้ว และเราก็ที่เราจะหาเนี่ยครับ โอเคโทรศัพท์ค้าง โอ เคมาแล้ว ให้เราทำการค้นหากันโอเค นี่กัน กันออกมาเข้าสิกันนะผม แล้วก็เขียนคำว่านะ จะทำนะเลข สกิน G T A N S A N กับเขียน พอเรากดเข้าไปแล้วใช่ไหมไม่ขึ้นมาวันนี้ เข้าเลยวะ โอเค ให้เรากดที่เนี่ย เนี่ย ที่กดค้างไว้ ที่เอฟลูกศรลูกขาวๆเข้าไป กดเข้าไปแล้วครับแล้วเรากดเข้าไปแล้ว เรากดเรียกไอ้เจ้า ไอ้เนี่ยไอ้ที่ผมกดอะ ก็ไป Google เลย ถ้าใครถนัดไหนกดเข้านั่นนะ ถ้าผมสอนไม่เข้าใจไหนขอโทษด้วยครับ เราก็ลองดูสักครู่ อย่าเพิ่งตัดไปตอนที่มันมาแล้วกัน โอเคครับก็มาแล้วนะครับ แล้วเรากดเรียก ไอ ดี ที่เราจะลงใส่ skin นะเราใช้ไอ เราใช้ skin ไหนเรากดคัดลอกชื่อไอ้เจ้านั่นมาครับ สมมติเดี๋ยวผมจะใช้เป็นไอ้ skin อะไรวะ เป็นไอ้ ไอแปดละกัน เนี่ยครับเลขแปดครับไอดีแปดนะ เรากดเข้าไปที่จัดเองนะครับผมเรากดเข้าดาวน์โหลดครับ ถ้าเราดาวน์โหลดไอ้เจ้า skin เสร็จ เราหาก่อน อ่านหาแบบ ขออนุญาตตัดตัว โอเคครับผมและตอนนี้ผมก็เจอแล้วนะนี่ครับ โอเคเรากด กดทีเดียวนะกดทีเดียวปุ๊บ กดอันแรกอันสองอันสองเนี่ย แตะไฟไปเลยเราแตะไฟเราหาไฟมันนะ นี่ นี่ไง โอเคยังมีไฟมานี่เรา กดที่เราคัดลอกชื่อมันนะโอเคใส่ไปชิบ กดออกมา แล้วเราเข้าที่แอป จี ที เอ นะ จี ที เอ ไปปุ๊บหน้าผมโอ้เนี่ย ที่ Android Data คำนวณสตาร์เกม ไฟ ที เอ็กซ์ ดี บี ใช่ไหม ที จี เอ สาม ไอ เอ็ม พี แล้วเรากด ชื่อที่เราคัดลอกมาใส่ตรงนี้ที่เรา จริงเราไม่ต้องกดค้นหาอย่างนี้ก็ได้นะผม กดไปที่ดาวน์โหลด อืมมีไหม กดที่นี่กดที่ กดเข้าไปที่ไอ้ skin นะครับ skin ที่เราแตกไฟมา เข้าไปที่ตัวนี้จุด เจ้าจุด ดี เอฟ ดี สักอย่าง โอเค กดใส่ปุ๊บแล้วเรากดที่แอป ที เอ็กซ์ ดี แล้ว เข้าที่ไฟล์สีชมพู กดแป๊บ เข้าที่ Android Data กำหนดรสตาร์เกม จี ที เอ นะ ไฟ T X T E X D B เนี่ย กดเข้าที่ จี สาม กดจุด ชุบเราลองลองดู ว่าตรงกดรูปบอกคิงไฟสอง นะเราให้ให้เราหาคำว่าดาวน์โหลดนะ เรา เข้าไปเลย กดหาไอ้ไฟที่เราแตะซ้ายไฟมานะ แล้วเรากดจุ๊บแบบนี้กดจุ๊บ ติ๊กถูกมากดสอง แล้วกดโอเคแล้วก็ไปแล้วก็รอมันสักครู่ตามไปตอนที่เปอร์เซ็นต์แล้วกัน โอเคแล้วผมโอเคครับผมตอนนี้เราก็ทำการลง skin เสร็จและให้เรากดเข้าที่ ให้เรากดเข้า จี ที เอ เลยนะครับผม มันที่ขึ้นดิแม่ ชิปโอเคครับ จี ที เอ เลยนะครับว่ามันจะติดหรือไม่ติดหรือว่าจะกินขาวนะครับ ถ้าใครแบบว่ากับภาพแบบ skin ขาวก็สามารถบอกผมได้ครับ เดี๋ยวผมหาวิธีแก้ โอ้โหเสียงกลอง ตึงตึงตึง ตึง ตึง ตึงตึงตึง มาแล้ว ถ้าใครอยากได้ตัวเกมนี้ ขอ ขอสี่สิบ sub นะผม ขอสี่สิบ sub นะผม ขอสี่สิบ sub ผมแจกเลย โอเคเราเข้ามาปุ๊บใช่ไหมครับผม โอ้โหสับเลย เครื่องมันร้อนเลยแหละ โอเคหายละ โอเคคอนสกินแบบ ผมอัดดูมันเล่นแหลกไง แล้วว่าสกิน นี่ไง นี่ไงโอ้ตลอดเท่ โอ้โห โอ้โห แบบจริงๆอ่ะตัวเกมนี้มีหลายสกินนะผม เราไปที่ซีเจดู ขอสิบ sub ขอสี่สิบ sub แจกเลย เดี๋ยวมาให้ดูนะว่าสกินใช่ไหม เดินเข้าวงสีแดง นี่ครับมีมอดจับตีกันด้วยโอ้โหเป็นไงเป็นไงนี่คือแก๊งไทยใครบวกกับแก๊งม่วงนะ ที่จริงผมว่าจะ ใส่เป็นแก๊งดีจี เพราะว่าตอนนี้จีจีเขาบวกกับดีจีใช่ไหม แถมมีมอดอาวุธด้วยแถมมีมอดอาวุธด้วยนะ ตีกัน ไหนวะครับตอนนี้ ทำได้โอเคนะ เออครับตอนนั้นก็จะเป็นไอ้เจ้า คาร์โตเต้ ไป อืม อืม อืมอะไรไป โกงนะโอ้ย เพื่อใช่ไหม ก็ขอลาไปก่อนเลยนะสำหรับคลิปนี้
So, kid, what can I do for you?
Who are you again?
So you back on the block, huh?
Sup?
Yeah, homie. Yeah, yeah, it's good to see you back.
We all the same, Carl. You, me. Somebody steps on me, I gotta step on you.
Everybody blast on fools first, then ask questions second.
You know, after what you've done for me, I got double agents in Panama. I want to put a price on your head.
All trouble. Panic paves the way to bad karma.
Johnson Brothers is rolling again.